อันนี้จะเป็น Espresso Guava คือ มีน้ำฝรั่งเหลืออยู่ ก็ไม่มีอะไรทำ ว่างจัด ก็เลยเอามาทำผสมกับ เอสเปรสโซ่กระป๋อง นะ ก็เป็นส่วนผสม ที่เข้ากัน ทีนี้ ถามว่า Coffee Juice เนี่ย คือกาแฟผสมน้ำผลไม้เนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ เอ่อ เขาจะใช้ มะนาวบีบลงไปนิดนึง เพื่อตัดรสขมของกาแฟนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร นี่ก็มีคนเขาพูดกัน เอสเปรสโซ่เย็นไม่มีหรอก เอสเปรสโซ่คือการกันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ตามหลักการเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่แสดงว่าไอ้คนพูดไม่เคยมาไทย เมืองไทยมันเมืองร้อน ใส่น้ำแข็งไปมันก็เย็นแล้ว เขาบอกว่าถ้าใส่น้ำแข็งมันจะกลายเป็นอเมริกาโน่ ไม่ใช่เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่คือความเข้มข้น เจ้มจนของกาแฟนะ แล้วไง ข้าวต้มใส่น้ำแข็ง มันก็คือข้าวต้ม ถูกป่ะ ข้าวต้มมันร้อน เราก็ใส่น้ำแข็งลงไป ให้มันเย็นหน่อย กินได้ ก็มันก็เรียกข้าวต้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เจ้มจน ใส่น้ำแข็งลงไป มันก็ยังเจ้มจนนะ จางนิดเดียว <laughs> อาหารคือเรื่องสนุก อย่าไปซีเรียสกับมัน ถึงขั้นตอนการทำ ขั้นตอนการทำยากมากๆ จดให้ดีนะคะ เอาน้ำแข็งใส่แก้ว ใส่น้ำฝรั่งไปขนาดนี้เลย นะ แล้วก็รินกาแฟใส่ลงไป เสร็จ ว่าง ว่างจัด ถึงขั้นตอนการชิม เวลาดื่มนะ พวกที่เป็นชั้นๆแบบนี้ เขาไม่ให้คน นะคะ เขาจะให้ดื่มแล้วก็ ซึมซับรสในแต่ละชั้น โดยเนี้ยเราจะได้หักความ หอม ของน้ำฝรั่งนะ แล้วก็ได้ความสดชื่นของกาแฟด้วย บอกว่าเอสเปรสโซ่ก็เอสเปรสโซ่เด็ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีคนมาบ่นว่าเอสเปรสโซ่เย็นไม่มีในโลกนี้ นี่ไงแก้วนี้ไงเอสเปรสโซ่เย็น <laughs> สนุกสนุกนะ ทำเครื่องดื่มสนุกสนุกทานเล่น